กลับเข้าสู่รายการปีใหม่ไปด้วยกันกับครอบครัวข่าวสาม Online เมื่อกี้ด้วยความคนดูเยอะ
หลุดนะฮะ ใช่
มาดึงเน็ตหรือเราเน็ตเว็บล่มเว็บล่มเออหรือว่าเราไม่จ่ายค่าเน็ตคะคุณอา
ใช่ดูกันเยอะมากเว็บล่มเลย
น่าจะเป็นอย่างแรกนะคะ เราก่อนที่จะไปเข้าข่าวตอนนี้มีพี่กู้ภัยนะคะ ที่ใจดีเป็นจิตอาสา แล้วก็เขาพร้อมที่จะรายงานสถานการณ์ณจุดๆนั้น เป็นโครงข่ายตาสับปะรดของเราด้วยอยู่ที่ปากทางคลองไผ่คุณพี่สุเทพพรไตรรัตน์สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่คลองไผ่มันอยู่ตรงไหนหรอ
อำเภอสีคิ้วครับผม
อ่า
โคราช
ตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วครับ
อ๋อตรงนั้นเนี่ยเป็นเส้นทางหลักๆ
อ๋อ
ที่จะไปไหนได้บ้างเลยพี่ตรงนั้นเนี่ยเห็นถนนตอนนี้ค่ะ
อ๋อ ภาคอีสานนี่ผ่านไปได้หลายจังหวัดเลยครับ
อันนี้เส้นอะไรมิตรภาพเหรอครับ
อ่า
มิตรภาพครับผมเส้นมิตรภาพครับ
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ที่พี่เริ่มมาดูตั้งแต่กี่โมงถึงตอนนี้ เป็นยังไงบ้างคะเท่าที่เห็นก็ยังโล่ง
อ๋อช่วงนี้ก็เวลาประมาณ
พี่มาดู
เกือบจะหกโมงครับเจ้าหน้าที่ยังเปิดช่องทางพิเศษอยู่นะครับ
เกือบจะหก อ่า ช่องทางพิเศษที่ว่าเป็นยังไงคะ
ช่วงนี้ อ๋อรถยังมีปริมาณเยอะอยู่ครับยังรถยังเยอะอยู่ครับ
อืม
มีอุบัติเหตุบ้างไหมพี่ พี่เจอวันนี้เจออุบัติ
อ๋อช่วงนี้ไม่มีไม่มีครับผมยังช่วงนี้ยังไม่มีครับ
โอ
ตอนนี้ยังไม่มี
้
อันนี้
ถึ
เราเฝ้าระวังเหตุอยู่ใช่ไหม
ครับผม ครับผม มีแต่ช่วงก่อนช่วงปีใหม่อะครับผมช่วงก่อนช่วงก่อนเข้าเริ่มเจ็ดวันอันตรายอะครับ
อ๋อ ก่อนเจ็ดวันมีก่อนอีก
ครับผม
อ่า วันนี้ก็เลย
ครับผม
เท่าที่ดูยังรถเดินเขาเรียกว่ารถเคลื่อนที่ได้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วช่วงเวลานี้มีรถใหญ่ด้วยใช่ไหมคะพี่ เริ่มมีรถใหญ่
ครับผมช่วงมันจะจะรอช่วงขึ้นมอครับผม
อ๋อ แล้ว
ครับผม
แล้วคือตรงจุดบริเวณนี้ค่ะ และบริเวณใกล้ๆ มีการอำนวยความสะดวกของหน่วยงานไหนยังไงบ้างไหมคะ เผื่อคนที่เดินทางกำลังจะถึง จะขอความช่วยเหลือได้ทัน
มีตั้งจุด
อ๋อจะมีเจ้าที่อยู่ตามจุดต่างๆนะครับมีจุดพักรถตามจุดต่างๆในทั่วจังหวัดนครราชสีมาจะมีเจ้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้อยู่ครับ
ค่ะ อย่างถนนเส้นที่พี่เห็นเนี่ยมีความถี่ของจุดมากน้อยแค่ไหนอะตรงจุดที่เนี่ยที่เราเห็นถนนตรงเนี้ยค่ะ
ครับผม
ใกล้ๆนี่
ตรงยูเทิร์นคลองไผ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีจุดอะไรเป็นที่สังเกตไหมคะ เผื่อใครอยากจะขอความช่วยเหลือ และตรงนั้นอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง
แต่ละจุดแต่ละจุดเขา
มีไหมคะ
อืมถ้า
บริการยังไงบ้างฮะ
จุดสังเกตเขาจะมีถ้าขอความช่วยเหลือก็ ก็จะเป็นเบอร์ของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าอะไรเนี่ยครับ
อ๋อคือคุณพี่
แล้วก็ของตำรวจทางหลวงก็เป็นหนึ่งหนึ่งเก้าสามนะครับผม
อืมต้องโทรเรียกเอาเพราะว่าถนนที่พี่ถนนด้านหลังที่พี่ยืนอยู่เนี่ยบริเวณนั้นไม่มีจุดอะไรใช่ไหมคะตรงปากทางคลองไผ่ยังไม่มีจุดอำนวยความสะดวกอะไรใช่ไหม
จะมีของตู้ทางหลวงอยู่ช่วงขึ้นมอพอดีครับผม
อ่า อืม
จุดสังเกตด้านซ้ายมือครับถ้ามาจากทางกรุงเทพครับผม
อ่าคุณพี่คะในฐานะที่เอ่อเป็นเจ้าหน้าที่โครงข่ายตาสับปะรดของเราแล้วก็เป็นหน่วยงานอาสาด้วยเราพบเจอสถานการณ์หลายๆอย่างมาเนี่ยอยากจะเตือนให้คนที่เดินทางอะค่ะภาคอีสานมีกันทุกปี
ครับผม
ได้
อุบัติเหตุหลายๆอย่างเตือนกันหน่อยค่ะพี่เตือนแบบแรง
ครับผม
ในฐานะเราเป็นผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเจอเหตุต่าง
ๆอ่าเตือนแบบแรงๆเตือนยังไงดี
ครับผม ส่วนมากตรงยูเทิร์นนี้คลองไผ่นี่ก็บ่อยนะครับบ่อยมากเลยครับ
อืมก็บ่อยเคยเลยครับพี่
ยูเทิร์นคลองไผ่แล้วก็เป็นครับผมบ่อยมากแล้วก็ ตรงยูเทิร์นโนนทองครับจะเป็นสาวโรงงานพวกโรงงานเขาเลิกกันกลับรถนะครับ
นึกว่าคุณแวะฉี่ อ๋อ
ๆอ๋อสาวโรงงาน
ครับผม
บางทีเขาชอบวิ่ง
ตรงนั้นโรงงานจะเยอะครับ
อ๋อเขาชอบวิ่งข้ามถนนป่ะคะพี่
ครับผม
ใช่ไหม
บางทีก็มีสะพานลอยแต่ไม่ข้ามครับผมวิ่งข้ามมาครับ
นั่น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 
นั่นไง เอาง่ายๆไว้ก่อน
พวกเราเนี่ยแหละหน้าช่องสามอ่ะ
ครับ ครับผม
ไม่ค่อยจะข้ามโอ้แต่ว่าของพี่ถนนมันกี่เลนนะตรงนั้นน่ะ
ครับผม
แปดแปด
มันหลายเลนมากเลยนะมันไม่เห็นเส้นจราจรเท่าไหร่เลยนะ
แปดไหม
จะให้ดูนะครับ
พี่อากาศหนาวไหมตรงนั้น
ว่าดึกๆไปยิ่งหนาวเลยครับผม
ดึกไปยิ่งหนาว ไฟไฟสองทางแล้วคะพี่เพราะหนูเพิ่งไปเขาใหญ่มามันก็มีบางช่วงนะตอนกลับมากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยไฟสองทางไม่ค่อย
ครับผม ครับผม
ใช่ทำไมมันดูมืด
เห็น
เขาจะเปิดเป็นบางช่วงอะครับ
มืดอ่ะ
มีช่วงไหนที่พี่อยากจะเตือนนิดนึงคะถ้าเส้นนี้ที่จะไม่มีไฟ
อย่างนี้ผมน่าจะเนี่ยคลองไผ่ก่อนแล้วครับยูเทิร์นบางทีส่วนมากเขาปิดยูเทิร์นกันแล้วมีพวกเอ่อชอบ
อืม อืม
ชอบเปิดนะครับแล้วข้ามยูเทิร์นนะครับ
อื มโอเคเดี๋ยวหนูอยากคุณพี่ไปพักผ่อนก่อนดูคุณพี่เพลียเพลีย นะคะว่า
พักผ่อนแล้วนะ
ครับผม
<laughs> ค่ะคุณพี่ดูเพลียเพลียนะคะเดี๋ยว
<laughs> ไม่เป็นไรครับ โทรมาได้ตลอดครับโทรมาได้ตลอดครับอยู่ตลอดครับผม
ได้ค่ะพี่แต่ว่ารับหรือเปล่าไม่รู้ดูอีกที <laughs> นะคะเดี๋ยวให้คุณพี่สุเทพพรไตรรัตน์โครงข่ายตาสับปะรดของเรานะคะพักผ่อนก่อนเดี๋ยวอาจจะไปประจำที่จุดอื่นบนถนนมิตรภาพนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณ
ตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม
ก็เป็น
ครับผมครับสวัสดีครับ
ที่คอยดูแลคนในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็
ใช่เป็นคนที่มีจิตอาสาจริงๆเลย อ้าวเวลาเราหมดแล้วแต่ฉันอยากให้อ่านข่าวเกาะสมุยได้หนึ่งข่าวเขาบอกว่าบรรยากาศที่เกาะสมุย
เอาเลยเอาเลยบ้านตัวเองเอาเลยขายของนะ เป็นไงบ้างครับ
อ่าเพราะเมื่อกี้เน็ตหลุดไปไง
ใช่
อ่าไม่ได้จ่ายค่าเน็ต
ชดเชยเวลาให้เรา
ใช่เขาบอกว่าตอนนี้สุราษฎร์ธานีนะคะ นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าเกาะสมุยคึกคักค่ะเพราะว่ามาร่วมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขณะที่ตำรวจท่องเที่ยวก็สนธิกำลังอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสททเจ็ดบกห้าบกททพี่
อะไรย่อมาจากอะไรครับพี่เหมียวครับ
พี่คะตายแล้วไอ้เขาคะไม่อ่านไม่ถูกจริง ไม่เป็นไรค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเออกับกับตำรวจเออกับตำรวจที่อยู่ในพื้นที่นะเขาได้สนธิกำลัง
รู้ตัวเดียวตพ ครับ
ร่วมกับตำรวจภูธรสภ.เกาะสมุยนะคะเอาตำรวจมาอำนวยความสะดวกบริเวณท่าเรือค่ะแล้วก็มีเรื่องของการรักษาความปลอดภัยด้วยนะคะมีการแจกโบรชัวร์ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะหากพบเหตุหรือต้องการขอความช่วยเหลือก็โทรสายด่วนหนึ่งหนึ่ง
เวลาแล้ว
หนึ่งหนึ่งห้าห้าตำรวจท่องเที่ยวในส่งตำรวจภูธรแจ้งสายตรงได้ที่มันรู้เรื่องไหมวะเนี่ยศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกหรือสายด่วนเหตุด่วนเหตุร้ายหนึ่งเก้าหนึ่งได้ทันทีนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย บริษัทเรือเร็วลมพยาเนี่ยต้องใช้เรือเพิ่มถึงสองลำนะคะนักท่องเที่ยวสูงเกือบหกร้อยคนเลยทีเดียวค่ะดิฉันยังไม่ได้กลับบ้านเลยใช่
ใช่ โอ้โห คนไปเที่ยวเกาะสมุยเยอะมากคนชอบไปทะเลแต่ไม่น่าคนไปทะเล
ค่ะ ซึ่งระมัดระวังการขึ้นสปีดโบ๊ทด้วยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันรอบหน้า
ใช่ตอนนี้หมดเวลาของอีก
นะคะเวลานี้ หมดเวลากันไปแล้วนะคะ
ขอบคุณมากให้เรา
สำหรับคนที่ตอบคำถามของเรานะคะ
ใช่ขายของอีกแล้ว
เหมียวและอาร์มนะคะ
รูปนี้อีกแล้ว ไม่ใช่รูปพี่เหมียวนะฮะใช่หรือเปล่า
ดิฉันที่ดิฉันเอลเคล็ด
ในลอง
ดิฉันถ่ายรูปนี้
ไหนลองลอง นั่นไง
ดิฉันเอล
กราบครับ กราบเลยฮะ
โอ้ย ได้ไหมคะจือปาก
นี่นางเอกสาวเราปฏิทิน
พอแล้วเขาได้บอกหมดเวลา
แจกแจก
อ๋อคุณคุณคุณ
แจกแจกแจก
เหมือนไหมคะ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 ได้อยู่ได้อยู่
เข้ม
โอ้
เอาแจกแจกแจกอีกคำถามหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ คำถามอะไรคุณคำถามเลยมีคนตอบยัง
ใครตอบมาเดี๋ยวเราให้อีก
อ่ะเป็นปฏิทินสองข้าวหนึ่งเสื้อหนึ่งหมดยัง
หมด
หมดแล้วมีอีกมีอีกโทรมาเรื่อยๆนะคะ
มีอีกมีอีกนะของรางวัลเยอะแยะเดี๋ยวช่วงหน้าก็ยังมีอีกให้เราได้มาเข้ามาตอบคำถามร่วมสนุกกัน
ดิฉันต้องถึงขั้นยืนแล้ว ค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ
ตอนนี้หมดเวลาแล้ว
ค่ะเหมียวพพิดาคุกิมิยะค่ะ
ผมธีรวัฒน์สุขนามครับ
ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ห้าโมงเย็นจนถึงหก
ครับ ยังมีอีกเบรกหนึ่งฮะ
อ๋อมีเพจพบคนอื่นก่อนเหรอ
สองทุ่มครับมีสองทุ่มอีกคู่หนึ่งสองทุ่มถึงสามทุ่มครับ
อ๋อโอเคโอเค ค่ะอีกคู่หนึ่งนะคะพบกันใหม่
ใช่
พรุ่งนี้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 นะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดคู่เราในพรุ่งนี้เวลาเดิมแต่ถ้าเกิดจะดูคู่ใหม่เนี่ยสองทุ่มเจอกัน
ค่ะ เขาเข้าใจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ปีใหม่นี้ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปมุมไหนในประเทศไทย ครอบครัวข่าวสาม Online จะร่วมเดินทางกลับบ้านพร้อมคุณ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ หรือ Twitter